เกิดมาไม่มีอะไร ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ เห็นไหมโยมโยมคิดกันบ้างไหม เกิดมามีแต่ตัว ตายไปไม่ตัวก็เอาไปไม่ได้ แล้วโยมจะเอาอะไรไป โยมจะทำให้มันเป็นทุกข์ทำไม เราไม่ได้คิดอ่ะ แต่ก็ได้แต่ทำไปทำไปทำเหมือนปวก โยมเห็นปวกไหมล่ะ โอ้ยมันทำหัวไม่หยุดเลยมันสั่น เดินก็หัวสั่นแล้ว เห็นไหม มันไม่ยอมให้มันอยู่เฉยเลยอ่ะมันสั่นหัวติ๊ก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  มันทำจนตายอ่ะ เห็นไหม แล้วมันก็เนี่ยธรรมชาติมามองให้เห็น นะ เราเป็นมนุษย์อ่ะ มัน จะทำเหมือนปวกหรือ ทำตลอดชีวิต แล้วตายไปอ่ะมันเหลือแต่จอมปลวก ตัวปวกไม่มี นะโยมไปดูดิ จอมปลวกบางจอมอย่างเงี้ยมันอยู่เป็นร้อยร้อยปีเนาะ เห็นไหมดู มันเป็น วิศวะ สถาปนิกชั้นเยี่ยม สร้าง แต่ที่อยู่เป็นร้อยร้อยชั้นไม่ต้องใช้นั่งร้าน เห็นไหมไม่ต้องใช้ปากอย่างเดียว มนุษย์จะทำได้หรือ นะ แต่มนุษย์เนี่ยมันมีความคิดมากกว่าปลวกนะมันจึง สามารถจะใช้เครื่องมือ ถ้าคนเนี่ย ถ้าทำเหมือนปลวกเนี่ยโอ้ยมันไม่รู้ มันจะสร้าง น่าจะไปดวงจันทร์กันหมดแล้ว แต่นี่มันไม่ใช่ ปลวกมันทำไม่มีเวลาหยุดเลยเนาะ เห็นไหม สุดท้ายแล้วมันสร้างเสร็จแล้วมันตายกันหมด เหลือแต่จอมปลวกให้เห็น เนี่ยก็บอกว่า เกิดมาไม่มีอะไร ตายไปแล้วก็อะไรไปไม่ได้ แล้วก็โอ้ยัง โยมดูสิ บรรพบุรุษอะ ทำกันมาตลอดชีวิตอ่ะ แล้วก็ผัดรุ่นไปผัดรุ่นไป นะโดยเฉพาะสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆโยมดูสิ ตระกูลนี้อ้าวนี่ คนรุ่นนี้ทำมาไว้คนรุ่นนี้ทำมาไว้ มันเหมือนปวกอ่ะ นะ มันก็อยู่กันเป็นรุ่นเป็นรุ่นแต่ คนนี้ทำไว้ตายหมดแล้ว บางคนเป็นทุกข์ตลอดชีวิต หาตลอดชีวิตอ่ะ ทำตลอดชีวิต แล้วก็มาให้ อีกรุ่นหนึ่ง อีกรุ่นหนึ่งก็มาก็เสริมต่อไป อีกรุ่นหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งตายเรียว เหลือแต่ สิ่งก่อสร้าง เห็นไหมไอ้พวกที่ทำน่ะตายไปหมดแล้ว นี่คือสัจธรรมความจริงแต่เรา คิดกันบ้างไหมหนาเกิดมาไม่มีอะไร ตายไปก็อะไรไปไม่ได้ พุทธศาสนาบอก กินอิ่มนอนหลับพอแล้ว เห็นไหม พุทธองค์จะ เนี่ย จะ นิมิต ที่พุทธองค์เห็นน่ะ นะ แบบบวชดีนักแล เห็นไหมพิจารณาหมดเลย อยู่อย่างโน้นเป็นอย่างโน้นอยู่อย่างนี้เป็นอย่างนี้ พอมาพิจารณาถึงนักบวชโอ้ยนักบวชนี่ดีนักแล ไม่มีทรัพย์สมบัติ เห็นไหมมีทรัพย์สมบัติก็บริขาร8เอง แล้วก็ไม่ให้สั่งสมเงินด้วย นะ บิณฑบาตเลี้ยงชีวิต เนี่ย แล้ววัตถุมันก็ตามมา เหมือนน่ะมาอย่างเนี้ยเห็นไหม เนี่ยมาครั้งแรก มีแต่ เสนาสนะ แต่ตรงนี้ก็ยังไม่มี มีแต่ต้นไม้มีแต่ป่า แต่ก็ทำ แต่เท่าที่ ใช้สอย หนา แต่เนี่ยเราทำเพื่อประโยชน์แก่การใช้สอย ทรัพย์สมบัติมาก็มีเหมือนเก่า หนา แต่ จะทำอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็จะคำนึงถึงประโยชน์ มันใช้สอย พอใช้สอยพอแล้ว นะ แล้วมันก็จะเหมือนเนี่ยก่อร่างตั้งตัวเหมือนกับปลวกสร้างรังอย่างนั้นแหละ มันเป็นสัจธรรม พอมาอีกรุ่นหนึ่งนี่ ถ้าเขาจะใช้ มากเขาก็จะ ต่อยอด แต่ถ้าเราไม่เหนื่อยก็ทำอย่างนี้แหละ ไม่ต้องไปเหนื่อยอีก สิ่งทั้งหมดมันมีอยู่แล้ว แต่ถ้าลองกำลังดี มีคนมามากก็ต้องต่อโน่นต่อนี่เห็นไหมมันก็เหมือนปวกนั่นแหละ ผ่านไปยุคหนึ่งยุคหนึ่งนะ แต่พระเนี่ยดีอย่างเอง คือ ไม่ได้มีทรัพย์สมบัติเป็นของตัวเอง โยมมามองดูสิ เนี่ยโยมมาวัดเนี่ยโยมมองรอบตัวดูสิ กับโยมอยู่ที่บ้าน อยู่ที่บ้านเนี่ยความคิดโยมมองไปทางไหนมีไอ้นู่นก็ของเราไอ้นี่ก็ของเรา โยมมาอยู่ที่วัด ไอ้นู่นก็ไม่ใช่ของเราไอ้นี่ก็ไม่ใช่ของเรา มันเบาตัวกว่ากันตั้งเยอะแยะ เห็นไหมเนี่ยคือ ถามว่าเอาอย่างนั้นไม่ต้องสั่งสมเลยหรือ ก็เหมือนอย่างที่อ่านมาบอกไง ทำเท่าที่มัน ไม่เดือดร้อนไง